กำลังเชื่อมต่อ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 
อ้าว เอ้ย เซิร์ฟเวอร์สิบได้เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์สิบได้เข้ามาเข้าเซิร์ฟเวอร์สิบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเออนี่ไงนี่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 ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
นี่กดเข้ามานี่ได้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  ได้ได้ได้แล้วสร้างเลยสร้างเลย
เอามาสร้างเองมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าชื่อห้องจะชื่อว่า
กำลังเชื่อมต่อ
<laughs>
ชื่อห้อง เออ
เฮียความคิด genius
เออคอ
อ่ะ
คอผมกำลังพังแล้วครับน้อน
กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ
ๆเฮ้ยเจอแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครอะโง่โง่โอ้ชื่อแม่งเหมือนกูเลย
มาแล้ว
กำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อ
เอ้ยวันวันนี้วันนี้เฮ้ยใครวะใครวะ
ฮะ
ไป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 สิไป
อ่าได้ได้ได้ ได้ได้
ใช้เป็นผีเหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูว่าหัวเราะอย่างนี้นี่แปลกๆนะ
ใช้เป็นผีเหรอ
กูพูดอย่างนี้นี่กูวนวอล์กเลยนะ ถอยหลังเลย
หันหน้าว้าย
ไอ้พลน่ะ
เอาอยู่ไหนอะ
ก็กูก็โง่เนี่ย
เนี่ยสวัสดี
เอ้า
อ้าวหลุด
อ้าว อันนี้ใช้เหรอวะอันนี้ใช้เหรอ
เออลอยลอย
เอ้ยใช้บินได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบินบินได้
เมื่อกี้หลุดนิดหน่อยหลุดนิดหน่อยโทษโทษ
โอ้อันนี้ใช้ ไอ้เหี้ยเสียง
ระวังเสียงนะเสียงดังนิดหน่อย
มองหน้าเหรอแล้วทำไมหน้าเป็นงั้นวะนะ
แหม
อ่า ตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวม่วงมาแต่ไกลเลย
ไอ้สัส เดี๋ยวแล้วแล้วหลุดออกจาก
ไอ้พล ไอ้พล
แล้วหลุดออกจากเกมเลยเหรอวะ
เออเข้ามาใหม่ได้เข้ามาใหม่ได้เฮ้ยพลพลพล
เออ
พลกูจะเป็นพระเจ้ากูจะเป็นพระเจ้า
ฮะ ยังไง
กูจะเป็นพระเจ้ากูจะเป็นพระเจ้า
ดูดูดูลอยได้ลอยได้
เฮ้ยดูดูตัวดูตัวดิดูตัว พลเห็นตัวพี่ไหม
ตัวไม่อ้าวทำไม ทำไมผีมันเป็นแผ่นวะ
ตัวมันบอกไอ้มันมันเป็น
เพราะผีไม่เป็นแผ่นไอ้เหี้ยอ้าวแล้วมันก็อ้วนเหมือนเดิมแล้วก็เป็นแผ่นนะเป็นแผ่นแล้วก็อ้วนเป็นแผ่นแล้ว
อันนี้ถ้าถ้ามันเป็นแผ่นอ่ะคือผมนั่งอยู่ถ้าถ้ามันอ้วนคือผมยืนไป
โอ้แล้วผมอ่ะอ่ะดูดูดูดิดูดิดูดิ
ดู <laughs> โคตรแบนอ่ะ
ตัวมันแบนนะ
ดูตัวไอพลดูตัวไอพล
เนี่ยดูผมเป็นตัวอย่างเนี่ย
เออเนี่ยตัวอย่าง
ไอ้พลพลนี่พลไอ้เหี้ย
เหี้ยตัว
ว่าไงว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน
แหม
เออไม่มีความน่ากลัวเลยไปดีกว่า
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปะ
เสียง
ปะ
แต่เล่นกับบอทจะฮากว่านี้อีก
เออปะไปเล่นกับบอทปะน่าจะฮาเว้ย
ไม่มี jump scare โอ้ดีดีเกมนี้ดี กูกูให้ห้าดาวเลยไม่มี jump scare เนี่ย
ไม่มี jump scare
แก้แทนเลย
กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ
อ้าวสิบแม่งก็กำลังเชื่อมต่อสิบแม่งก็กำลังเชื่อมต่อ กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อเอาเซิร์ฟเวอร์ไหนดีวะมันกำลังเชื่อมต่อ
เอาเออ
เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเข้าได้เข้าได้มาเดี๋ยวสร้างรอ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ กำลังเชื่อมต่ออยู่ใช้
ยังไม่อยู่ดิ
กำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อ
เอาเซิร์ฟเวอร์เอ้ย มีเซิร์ฟเวอร์
รอก่อนรอรอมือถือเราไม่ได้ใช้ เอส เอส ดี ไง
ไอ้เซิร์ฟเวอร์สามเซิร์ฟเวอร์สามมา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 
เซิร์ฟเวอร์สามได้เหรอ
เออได้ได้ได้
เดี๋ยวกลับกลับไปก่อนกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ
ไม่ เพราะมือถือเราไม่ได้ใช้
กำลังเชื่อมต่อกำลัง
เอส เอส ดี ไงเราถึงได้ใช้แล้วมันเอ่อช้า
กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ เออนี่เซิร์ฟเวอร์สิบได้เลยเนี่ยมา
เวอร์สิบ กำลังเชื่อมต่อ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  มันกำลังเชื่อมต่อ
มาเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้าง
เออ
เซิร์ฟเวอร์
นี่ไงกูเจอแล้วกำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อ
นะ เซิร์ฟเวอร์ไหนนะ
มันจะเป็น มันจะเป็นแบบมันจะเป็นตัวอักษรเออภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเป็นตัว K หน้าแล้วก็จะเป็นตัว T ที่มันเป็น T O อ่ะ
เห็นไหม
เออว่ะ
คำ
เออว่ะเออ
กำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อก็นึกว่าก็นึกว่าเซิร์ฟต่างประเทศ
กำลังเชื่อมต่อ
ไอ้ไอ้เหี้ยยี่สิบห้าเลยเหรอวะ
เอาอะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วไอ้ที่เก่าสุดเลยก็คือโฆษณาไอ้เหี้ยกดไหลย้อนเห็นผลไวตรงจุดจัดการต้นตอ
โอ้ my god โอ้ my god อ้าวโดดไม่ได้คือแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ย ต้องกระโดดไปเรื่อยๆไป
ไอ้เหี้ยเอออะไรจะแม่งอะไรขึ้นหน้าจอกูไอ้สัตว์อุ้ย
อ๋ออ๋อนั้น
จำสแกร์เหรอ
ประมาณแบบเป็นภาพแบบเอ่อภาพแบบอะไรไง
แม่ง
ประมาณแบบเหมือนเห็นภาพ
โอ้ อะไรวะกูให้สองดาวแล้วกันเกมนี้
<laughs> กูว่าแล้ว
เอ้า ผีมาแล้ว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 ไอ้เหี้ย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  เฮ้ยลองผีนะลองผี
ใครว่าเฟรดดี้เฟรดดี้ใครว่าเฟรดดี้
ผีมาแล้ว ผีมาแล้วผีผีผี ไอ้เหี้ย
เฟรดดี้นี่ใคร
ไอ้เหี้ยลองผีให้เฟรดดี้ดิ
เฮ้ย
เอ้ย
ใครว่าเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่เจอผีมันไม่มันเว้ยมันไม่มันมันไม่มัน
เห็น เห็น เฮนไตเพลเยอร์
เห็นแต่
เฮน
ผี
ผม
ไตเฮน
มาแล้วแทบดูมัน
ผมนี่แหละผมนี่แหละ
เฮนไตเพลเยอร์
ผมนี่แหละผมผมผม
เอาเฮน
ระวังระวัง
เฮนไตว่ะ
เห็นไต player
อันนี้เหมือนเราเล่นไมน์คราฟเลยว่ะปรับชั้งเหลือสอง
เออว่ะมันมันมีแต่หมอก
เดี๋ยวเรานึกอะไรไว้ก่อนหรือเปล่า
อะไรวะ
ผีมันจะเกิดตามจำนวนคน
What
เออ เออ จริงจริง
มันจะเกิดตามจำนวนคนมีสิบคนแม่งก็มีสิบตัวแล้วถ้าเกิดหายไปคนใดคนหนึ่งแม่งจะหายไปด้วย
ไอ้
เว้ยเว้ย
อุ้ยพ่อมึง
เจอ jump scare
ไอ้สัส
โอ้โหแอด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 มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยให้ตาย วายวาย
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย
เกมนี้ทำให้ผมเป็นกระเทยครับน้องๆ
ม่วง ม่วงมาเชียว
มันไล่ใครอ่ะมันไล่ใครวะ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ว้าย
เหมือนมันไม่เข้า ไอ้ไอ้ไอ้
เมื่อกี้ผมแม่งเสพติดสปิดไลท์ลาวมากไปหน่อยไอ้เหี้ยผีแม่งล่อไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผีแม่งกรี๊ดอะเวลามันกรี๊ดแม่งเสียงมันหลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยวายเออ
โอ้
อ้าวโดนท่าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสามตัว
สามตัว
เสียไปแล้วหนึ่งคนโดนอาชญากรรม ไปหานาด้าดีกว่านาด้า
มามามานี่มานี่มานี่
เฮ้ยแอด แอดมา
เออ
มันรัก
มาขึ้นหัวผมมาขึ้นหัวผมเลย
เดี๋ยวกูจะล่อเดี๋
ขึ้นหัว ขึ้นหัวเร็วเร็ว
ยวกูจะล่อผีให้
อุ้ยไอ้เหี้ย jump scare ขึ้นแล้วใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยไอ้
ไปเดินทาง
what ไอ้ไอ้เหี้ย
เดินทางเดินทาง
ไม่ต้องไม่ต้องเดินเลยวะ
ไปล่อผี ผีไอ้โง่ผี ไอ้โง่ผีมึงมาดิ
เออ เฮ้ยพล
ทำไมผีมีแค่ตัวเดียววะ
นั่งรถบัสเปล่า
กูไปจำจี้กับผีอยู่
นั่งรถบัสเปล่า นั่งรถบัส
กูเล่นจำจี้กับผีอยู่อย่าเข้ามา
ไอ้นี่
เดี๋ยวพาไปท้าทายอำนาจมืด
อันนี้อันนี้แบบพวกพี่ขาใหญ่น้อง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใช่
แล้วบ้านอยู่ไหนวะ
เออบ้านบ้านเออบ้าน
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มีบ้านเออ
อยู่นี่
มีบ้านเลยเหรอ
เจอแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่กูเด็กเหี้ย แต่ระวังอนาคต
เจออะไร
สเกียร์หาแม่
เจออะไร
เจอบ้าน
โอเคไปบ้านไป
จำสเกียร์หาเป็นมึงไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยแอด
เจอบ้านแต่ระวังอนาคต
เฮ้ยแอดอยู่หลังผมไหมเนี่ย
ไม่รู้อยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายซ้ายมือใช้อะ
ระวังอนาคตอนาคตดักทางอยู่
อ๋อแสดงว่าโอ้ยเฉียด jump scare อีก เอานี่ไงบ้าน
โอ้นี่นี่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อันนี้เรียกบ้านเหรอวะ
เออใช่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย กูตาย
ไอ้เหี้ยอนาคตดักทางอยู่
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เข้าเข้าเข้าข้างบนเข้าข้างบนข้างข้างบนจะมีรูอยู่
ข้างบนเหรอ
เออ
ระวัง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 
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เชี่ยกูบิน
รีบไปเร็วรีบไป
อยู่ๆก็บินไอ้สัส เอือ เอือกูตายกู
ตื้อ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 
มาแล้ว
ผมไม่ต้องบาจี้เล่นขนาดนั้นก็ได้
เอ้ยอนาคตมันยังอยู่เลยวะ
มันอยู่รวมกันต้องเป็นอนาคต
อนาคต
เฮ้ยไปไปขึ้นหลังบ้านนะไปขึ้นหลังข้างบนบ้านนะอย่าเข้าหน้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยกูเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งมาหลอกกูไอ้พวกเหี้ย
ไอ้หน้าไม่โดนลอกไอ้โคตร
ไม่รู้วิ่งหนีแล้ว
ไอ้คด
อ้อมไอ้โคตร
คด
ไอ้คด
เฮ้ยแอดวิ่งวิ่งฝ่ามาเลยวิ่งตรงมาเลย
ไอ้โคตร
วิ่งตรงมาเลย
โอเคตรงมาแล้วตรงมาแล้ว
เอาเลยตรงมาเลย
ตรงมาแล้วตรงมาแล้ว
กระโดดขึ้นเออเออเออปลอดภัยละ
อันนี้โดนอันนี้กูโง่เอง
เฮ้ย
อ่ะโดนอะไรอ่ะ
เอาหาย
อ้าวอะไร
เฮ้ยอนาคตหาย
เออหายไปตัวหนึ่งเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วโฆษณาใหม่กระเช้าเยี่ยมผู้ป่วย
โอเคเอาใหม่นี่ใช่ใช่ใช่ดูดูดูอุ้ยเชี่ยใช่หนีหนี
เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้ทำไมมันกระโดดไม่ได้
หนี
เกิดปล่อยก่อนค่อยกดกด
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวใช่ใช่ไอ้เชี่ย
หายแล้วกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
ใช่ ใช่ไม่ ใช่
ไอ้โคตรเอ้ยไอ้โคตรอยู่ไหน
ไอ้คด
โคตร
ใช่
ไอ้คด
ไอ้โคตร
ใช่แม่งปิ้นหนีไปแล้วใช่
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูก็ล่อไอ้โคตรมาเนี่ยนะ
ไอ้โคตรไอ้โคตรไอ้เหี้ยโคตร
นี่นี่นี่เต็มเต็มโดยโคตร
โอ้ยบิน
เอาใช่กดโดดไม่ได้เหรอ สเปซบาร์ สเปซบาร์
เอากูติดอ้าว อ้าว
ติด
ติด ไอ้วน
อะไร
วนเห็นไหม
อะไร
ติด
เอ๊ะ ติด
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ยข้างบน ข้างบนทางเข้า
อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว
ติดติด กูติด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดดล่วง โอ้ยเสียงพวกมึงนี่แม่ง
เสียงอีโค
อ้าวติดอะไรนะ
มันติด
ที่
ติด
อ้าวเอากูติดเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
อืม
เออนี่ไงได้ละ
เมื่อกี้ติดเป็นเพื่อน ระวังระวังระวัง
ได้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 
ระวัง
โอ้โหเสียงไอ้เหี้ย
ไอ้เคียแม่งหุบหุบปากดิ
เล่นไล่จับกับไอ้โคตร
ไอ้ shut the fuck up มึงจะลองทำเมียอะไร มึงลองทำเมียอะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่ รอด้วย
เล่นไล่จับกับไอ้โคตรดีกว่า ดีดีดีโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้ เอาโดนไอ้คดฆ่า
ไอ้เหี้ยมึงแม่งดักทาง
เออเหี้ยเสียง
ตอนนี้โดนไอ้คดไล่ละ โดนไอ้คดไล่
อนาคต
ผมมาแล้วครับเฮนไตเพลเยอร์
แต่เดี๋ยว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  โอ้เหรอ
ฮูล่ะ
เหมือนเหมือนนั่นแหละโอ้เหรอ
ฮูล่ะ
เฮ้ยคนสเปนนี่เฮียโอลาเฮียคนสเปนเนี่ย
อะไรประมาณนั้น
โอ้ยเฮียเลยโอ ตั้งสติก่อนสตาร์ท
ไป ไปใช่
นี่นี่นี่กูกำลังเล่นกับไอ้โคตรอยู่
ไอ้คน อะ
อ้าว
อุ้ยหลบได้
อ้าว มันนะ มันนะใช้ใช้
ตายตายไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยโดนคนสเปนรังแก
ไอ้สัส
โดนคนสเปนรังแกไอ้เหี้ย หมาปูตา
เนี่ย
หมาปูตา
<laughs> อ๋องั้นก็ต้องอย่างนี้
แล้วก็อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเอานี้ไปเลยแอด แอดเอานี้ไปเลย
โอ้
Estúpido
เนี่ย เอาไอ้เขียนผิดเขียนผิด
Es estúpido
เออ
กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจภาษาสเปน
อะไรเนี่ยว่าลีโดมา
กูไม่เข้าใจกู กูเข้าใจในคำด่ากูไม่เข้าใจ โอ้ป้าป้า มาม่ามันเอาด่าแม่ตายวะแม่ตายพ่อตาย
วิ่งไล่จับกูหน่อย
ไอ้เหี้ย
Motherfucker
นี่เนี่ยมันนี่เนี่ยมันมันคือมันมาอยู่ตรงหน้าแบบไหนปะ
นี่ไง Hija de puta เอาเอาเอาอ่ะโดนด่าแล้วมึง แหม เห็นไหมกูก็ทำได้ Estúpido เห็นไหมมัน
ต่ออนาคต
มันมันมันด่าแล้วเว้ยมันด่าแล้วมันด่า Estúpido
No no อืม
เฮ้ยมาลองมาลองต่อต่อตัวแบบสามคนไหม
อ่ะได้ได้เชิญ
อ่ะ
อ่ะใครจะเป็นใครจะเป็นลาก
อ่ะอ่ะ ผมจะเป็นผู้ส่งสาร
อ่ะอยู่เฉยๆ
พูดตรง
เอาไอ้พลขึ้นมาได้ไหม
แป๊บนึง เดี๋ยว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 อีกนิดนึงอีกนิด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิด เออ
เออไปอนาคต
เออเนี่ยได้แล้วเนี่ย แม่งสามคนเลยเนี่ย
วาย
นั่น นั่นกูตาย
กูตาย
แม่งดักไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
ตายหมดนี่เลย
เอาที่อื่นเอาที่อื่นอย่าอย่าเอาในบ้านเดี๋ยวมันไม่ได้
เฮ้ยอยากด่าอยากด่า <laughs> อยาก อยากด่า
ด่าไปดิ
จอยเซิร์ฟมั่วแล้วเราไปด่า
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ใช่ละไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เราอันนี้ไม่ใช่เรา อ่ะ
เป็นตัว K กับตัว
กำลังเชื่อมต่อ
T นำหน้า
กำลังเชื่อมต่อ
มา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 
เฮ้ยพลดูนี่พล
อันหนึ่งกำลังไปกำลังไปกำลังไปรอก่อน
พล
มาแล้วมาแล้ว
พล
มาดิ ไอ้
เฮ้ยลองลองต่อตัวดิอยากอยากเห็นว่ะตอน
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่
อ่าดูนี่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 ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ต่อตัว นี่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 พลพลเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนต่อตัวดิ
ไม่ขึ้นก้อนหินอ่ะ
อืม
อ่ะแอดลองยืนดิ <laughs> ไหนเดินดิอยากอยากเห็นว่ะ เอา
อ้าวทำไมพลไม่มาด้วยอ้าว
เอาไอ้พลหลุดเหรอ
เอา
ว้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตะโกนสุดเสียง
แม่งแม่งไล่พ้นอยู่นี่หว่า
ไอ้เรื่องพูดเลยอนาคตไอ้โง่ แทรกซ้ายแทรกขวา
ไอ้เหี้ยเกมมันน่ากลัวเดี๋ยวแม่งทำให้มันหาใช่ไหม
แป๊บนึง
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยติด
ไม่รู้อยากอยากโดนด่าเพื่อนอยากโดนด่า
Player
เออเลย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 
เลย
อ่าติดแล้ว
อ่ะอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าอ่าอยู่แล้วลองเดินดิ
ไป อยู่ไหมอยู่ไหม
เฮ้ย อยู่อยู่
ไอ้พลอยู่ไหม
เออเน็ตเน็ตขาด
อ้าวมามามานี่นี่มามาขึ้นหินเร็ว ก่อนที่อนาคตจะมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มีอนาคตสองตัวสองด้วย
อนาคตมาแล้ว
เดี๋ยว กลับฐานเรากลับฐานเรา
กับฐาน
ไอ้ที่มันมา เดี๋ยวผมมองหลังให้ผมมองหลังให้
นี่ผมเนี่ย
มองหลัง
เดี๋ยวผมล่อให้เนี่ยอนาคตสองตัวเนี่ยกูเบื่ออาชีพอยู่แล้ว
มืออาชีพอะ
มืออาชีพไอ้เหี้ยมืออาชีพ
มืออาชีพ
อาชีพล่ออนาคต
มืออาชีพ
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นจนกู
มืออาชีพไอ้เหี้ย
เล่นจนกูไม่กลัวแล้วเนี่ยอนาคตคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าว
อ้าว เชียเกมกูหลุด
อ้าว
กำลังเชื่อมต่อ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 
กำลังเชื่อมต่อกับใคร
กำลังเชื่อมต่อนี่ไงมาละ กำลังเชื่อมต่อ เฮ้ยอนาคต
What เหี้ย
โอ้
อ๋อ อ๋อรู้แล้วรอน fuck you
เย็ดแม่
เชิดไง
โอเคไม่ toxic ละไม่ toxic ไม่ toxic
Toxic มาไหนขึ้นหัวดิภารกิจกูจะไม่ล้มเลิกเว้ย มาพ้น
อ่า
ขึ้นหัว
ฮะ
เออ
อ่า
ไอ้เหี้ยล่วง
แอดเดี๋ยวไหน
เดี๋ยวล่วงล่วงเดี๋ยว
หลอน
ไอ้เหี้ยหลอนไอ้เหี้ยหลอนดึงมือกูด้วยหลอน
หลอน หลอน แม่งหลอน
มึงหลอนเลวเหรอ
โอ้ยเฮียเน็ตขาดอีกแล้วอ้าย
อ้าว
เน็ตแม่งหลอนเอาหลอนเอาหลอนหมดเลยเหี้ยหลอน
เอาไอ้เหี้ย เออหลอนเอาหลอนหมดละ
หลอน
ไอ้เหี้ยแม่งก่อน
หลอนหมดละเลย
ไอ้เชี่ยหลอนออกไปดิมึงเนี่ยออกไป
ระวังร่วงระวัง
Get the fuck out of here
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อนแม่งก็ศูนย์แล้วแม่งก็จะออกจากเกมหรอก
เรื่องของมัน
เอา
เอ้ยได้ละได้กับเฮียละไอสัตว์
ไอ้ไอ้เหี้ยมาเป็นจังหวะเลยมีหรอนกล้วย
เอ้ยเอาตัวอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
เออเฮ้ออะไรอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆเราเนี่ย
อ๋อ ไอ้ไอ้นี่น่าจะบั๊กแหละบั๊กวักไอ้ไอ้หลอนมันใส่อันนี้หรือเปล่าอาจจะไปซื้อ วี ไอ พี กันมาอะไรพวกนั้นก็ได้
ไปทำที่อื่นไหมเฮียกูรำคาญไอ้หลอนแล้วไอ้สัตว์
ข่วย <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้หลอนแม่งข่วย
ไปทำที่อื่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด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 เดินหยุดเดินหยุดเดิน
What
เฮ้ย เออ ไปออกเดินทาง
ไปได้ยัง แต่ฟักไอ้เหี้ยเจออนาคต
ไป
ตกไหม
ไปเลยไป
ไม่ตกนะ
อ่า <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเตรียมเตรียมชมการการเอ่อลีลาการเอ่อวิ่งหนีอนาคตกันดู
อยู่ไม่
ลีลาการหนี
โอ้ตายตาย
ดูไม่ใช่
เอาสมติผี
เขียน
ไอ้เหี้ยเขามีแต่ thank you very much ไอ้นี่เหี้ยนี่แม่ง fuck you very much
Fuck you very much
โอ้
เฮียเราบินได้ทุกคน
ร้อน ร้อนทอกคุยกับกูหน่อย
ตอก <laughs> เฮ้ยไอ้หลอน
ร้อน
ไอ้หลอน
ร้อนงง
ไอ้เหี้ยหลอนงู แอดแอดลองลองพิมพ์ภาษาไทยแบบทางตรงเลยดิเขียนภาษาอักษรไทยไปเลยเว้ย
ไอ้คุยคุยกับกูหน่อยไอ้สัส
เฮ้ยอนาคตอนาคตอนาคต
เอ้ยเดี๋ยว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 
เห็นไหม
เอาเลยมืออาชีพ <laughs> มืออาชีพ
ทำไมมันนิ่งวะ
เอามืออาชีพมืออาชีพเอาเลยเลยเลย
มืออาชีพ
ทำไมมันนิ่งวะ
เอาไม่ไม่มาเอาไม่มาเอาไม่มาว่ะ
เอ้ยมาละมาละ
ไม่มาก็เฮียแล้วไม่มาก็เฮียแล้ว
ไอ้มา
<laughs> ล่ออนาคตนักล่ออนาคตมืออาชีพ
แล้วตอนนะคนมืออาชีพ
เดี๋ยวดูสิ มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ล่อ ล่ออนาคตมืออาชีพว่ะ <laughs>
กระโดดกระโดดเอ้ย มาไหมมาไหม
มาละมาละพล
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยมาดิสิไอไอไอมะม่วงเผาเอ้ย
ไอ้มะม่วงเผาอ่ะ
มันเผาเออมันเผา เคยเห็นมันเผาสีเพื่อเออสีม่วงไหม
เออ
ไอ้เหี้ยนึกถึงทานอส
<laughs>
พานอต
เหี้ยนึกถึงนึกถึงทานอสแบบตื้อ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 
ไอ้พลเอ้ยไอ้ไอ้คดมาไอ้คดีเจอแล้วไอ้คด
ดีดีด
<laughs> ไอ้คด
กดไหนไหน
นั่นไง
มานี่มานี่
พลพลหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดดิหยุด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  เอ้ยใครหันมาเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใครหันใครหันหยุดก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเข้ามาวะ
เดี๋ยวถ้าเกิดกูหันไม่ได้แล้วอนาคตมากูจะหนียังไงเนี่ย
ปฏิกปฏิกเฮ้ยพลออกเดินทาง
เอา เอา จะให้กูอยู่ทำไม
ไม่จะอ่านชื่อไง
ไอ้เหี้ยโฆษณาแม่งให้คุณมีสุขภาพที่ดีและยั่งยืน
เฮ้ย ชายหาด
ใช่ใช่ฮะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ใช้นี่นี่มันนี่มันนี่มันเกม
ติด
Minecraft ดีกว่า
เฮ้ย ติดต้นไม้
Minecraft ที่เราหาดินแดนทรายไม่เจอเว้ยใช่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแอนด้าด้านบนด้านบนด้านบน
เอาสวัสดีเอาใช่สวัสดีไม่ใช่
เฮ้ยอยากเห็นว่ามันมัน
เฮ้ยร้อนร้อนไอ้เหี้ยร้อน
มันติด มันติด
ร้อนร้อนร้อน
เอ้ยมันติดยังไงวะไอ้เหี้ยถ่ายรูปมาให้ดูดิ
ร้อน
นี่ติดต้น ลองย่อดิย่อย่อย่อ
<laughs> จะออกไงวะเนี่ย
ก็กระโดด ลองกระโดดดิ
กระโดดไม่ได้
หรือไม่ก็ย่อ
ย่อก็ไม่ได้
พยายามขยับให้มันให้มันได้นิดหน่อยอ่ะ
เอ้ยได้ละ <laughs> เอ้ยดำน้ำละเอ้ยดำน้ำได้เหรอ
เฮ้ยว้าวนี่มันน้ำเหมือนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เราดำ
ดำน้ำ
ว่ายไม่ได้เหรอวะ
<laughs> ไม่มีไม่มี โอ้ยเฮีย
เอาเราเก็บนี่ไม่ได้เหรอเก็บถ้วยเนี่ย
เออทำไมมันเก็บไว้ได้วะ
เข้ามาแล้วระวังระวัง
<laughs>
อนาคตมาแล้วมึงยังไม่กลัวอีกเหรอ
มินิ
เอาแตกว่าวะ
มินิโว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยก็ติดใบไม้เอาเอา
เอาตายหมดเลยไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ยหลอนมึง
ไอ้เหี้ยตายอนาถา
เอา
พวกมึง
นี่นี่
ชิบหาย
เลยหลอน
นี่ทุกคน ตายอนาถาที่สุดก็คือตายเพราะติดใบไม้
ติดติดใบไม้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใบไม้พิกเซล
ไม่ไม่พิกเซลเฮ้ยทำไมโอ้แกมค้างแล้วโอ้ตายตายตาย อ่ะพอละไอ้เหี้ย